วันนี้เรามาลองรถกันนะคะ เยอะไปหมดเลย
ผมมีน้ำยาทำความสะอาด
อ๋อนี่ไงเขาจะมีรายละเอียดบอกไว้
ใช่ใช่
ว่าแผงไหนคืออะไรบ้าง
ฉีดปุ๊บเดียวสะอาดเลยเนี่ย นี่ก็พ่นเอา
อันนี้ก็เหลือเก็บงาน หน่อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ลมมันต้องลมมันมีสองทางนี้เต็ม ทางนี้ขึ้นมาเต็มอีกมันค่อยโบ
ไหนคะทางไหนมี
มันจะมีสองถังสองเข็มครับ
สองเข็มเข็มไหนกับเข็มไหน
เนี่ยเข็มนี้กับเข็ม
เข็มล่าง
เข็มนี้
ครับถ้ามันตกหมดก็มันจะขึ้นเข็มนี้ก่อนเข็มนี้จะไม่ขึ้นเข็มนี้ขึ้นทีหลังเข็มนี้เต็ม
อ๋อ
ทางนี้ค่อยเข้า
ค่ะ
อ๋อ
ต้องรอให้สองเข็มเต็ม
ครับให้โบได้ยินเสียงโบลมก่อนครับ
ให้มันซึสออกไปก่อนใช่ไหม
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวลมไม่พอระบบพอเราปลดเบรกมือลงปุ๊บมันก็จะจ่ายลม ให้หม้อลมปุ๊บหม้อลมก็จะหก แต่ถ้าลมหมดกระทันหันทั้งหมดทุกถังเลยอ่ะ หยุดล็อกทุกล้อเลยนะครับ
อ๋อหมุนไม่ได้เลย
อ๋อ
ลมไม่มีนี่ล็อกเลยนะครับ
ล็อกแล้วไม่คว่ำเหรอพี่ถ้าขับอยู่
มันถ้ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะหมดโดยกระทันหันขนาดนั้นมันคงเข้าข้างทางได้
มันจะค่อยๆแบบมันจะค่อยๆหมดลงไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ครับ ถ้ามันหมดจริงๆคือถังระเบิดอ่ะถังลมระเบิดอ่ะมันถึงจะหมดปุ๊บ
อ๋อนั่นต้องเป็นผู้โชคดีจริง
มันคงไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่ไงผ้ายางอันนี้ไงที่ผมเอามาปิดรองฝั่งโน้นนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมตัดมาให้ก็
ๆอืม
ใช่
มีคนจะตัดใส่ให้หรือยังไงครับ
ค่ะ
ใช่ ผมเอามาแปะอันละชิ้นหนึ่งแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แปะ
แล้ว
เอาใหม่
ให้เขาทำแอร์ให้เหรอ
เปล่าค่ะ
หรือให้เขาทำแต่เบาะ
ทำแต่เบาะ
มันเลื่อนล็อกไม่อยู่
เบาะมันล็อกไม่อยู่เหรอคะ อยู่ไหมคะพี่
เนี่ยไม่อยู่เลย ร้านเบาะเขาอยู่ข้างหน้านี่นะ
โอ้ยลบราค่าฟันกัน
ไม่อยู่เวลาเข้าเกียร์มาอย่างนี้ตายห่าแล้วรถขับ
แล้วทำไง
เตรียมสองถังแล้วครับเดี๋ยวรอมันโบก่อน เดี๋ยวก็
มันสลับกันได้ไหมครับบอกไม่ได้
เต็มสอง
มันไม่น่าได้นะครับเตรียมสองถังมันเนี่ยตรงกัน
อ๋อ
ให้ลมมันเต็มหมดทุกถังอะครับเพราะว่าถ้าลมไม่เต็มมันก็ล้อมันจะล็อกถ้าลมไม่พอ
ค่ะ
โอ้ยนี่ผมปลดเบรกมือไว้
อันนี้คืออะไรอันนี้คือเบรกมือ
ปกติต้องล็อกเบรกมือครับ
อันนี้คือเอาลง
อันนี้คือเบรกมือ
เอาลงนี้คือล็อกคือว่าห้ามล้อห้ามล้อครับ
เอาลงคือล็อก ค่ะ
เอานี้
อันนี้ขึ้นอันนี้คือ
ปล่อยแล้ว
อันนี้คือปล่อย
ปล่อยเบรกมือ
ปล่อยแล้วครับปลด
เบรกมือ
เกียร์จะมีสองห้องก็มี low กับ high low ก็จะมี1 2 3 4
เดี๋ยวก่อนนะครับ ทีละอันครับ